โครงการดีๆค่ะสำหรับการบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบ สี่ ปีค่ะ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบ สี่ ปีวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าที่สโมสรขออภัยค่ะที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามกำลังพลและครอบครัวของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าและชุมชนรอบค่ายเข้าร่วมพิธีค่ะ
ในการนี้กองทัพภาคที่สามและหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามได้จัดพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูป ที่ลานพื้นแข็งสโมสรบันเทิงทัพ มีพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีกรอบแนวทางดำเนินการจัดพิธีให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะหลายๆภาคส่วนมีพิธีเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน ทั้งตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าหน้าที่รวมถึงปวงชนชาวไทยชาวพุทธทุกหมู่เหล่าด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ร่วมกันหลากหลายภาคส่วนจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่านอกจากจะมีหน่วยงานของภาครัฐแล้วประชาชนเองที่เป็นจิตอาสาก็เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ